สวัสดีค่ะ เพชรหนองแขม น้องเทียนหอมและน้องฟ้ามาเล่าประสบการณ์
เชิญจ้าคุยเลยลูกยาสีฟัน
หนูชื่อ ถ้าชื่อจริงก็ชื่อเด็กหญิงศิรภาทองผาสุขเลศค่ะ ชื่อเล่นชื่อเทียนหอมค่ะ ยาสีฟันสไมออนนะคะ ช่วยทำให้ฟันไม่เหงือกไม่ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีกลิ่นปาก ก็หนูก็มาไลฟ์สดเป็นครั้งแรกก็จะตื่นเต้นแบบนี้นะคะ หางจระเข้แล้วก็ไข่นกเนาะ จูสองร้อยห้าสิบกรัม สามเดือน ถ้าใช้สองคนก็ ประมาณ สองเดือน ถ้าการใช้ใช้ประมาณ เอาไม่ต้องมากนะ ก็วันนี้หนูกับน้องฟ้านะคะ ก็มาเที่ยวเล่นเอเนจีถ้าใครเข้ามาก็จะเห็นพวกหนูสองคน ในช่วงประมาณสักเที่ยงเที่ยงแล้วก็บ่ายๆนะคะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยเนาะใช้เอลเจลแอลกอฮอล์ของซูเรียนะคะ แล้วก็ผงซักฟอกเอ็กต้าวอนนะคะ เอ็กต้าวอนนี่มันมันมีสรรพคุณมากมายใช้ ธัญพืชธรรมชาติ ไม่ใส่แป้งไม่ใส่โซดาไฟเนาะ ของเรานี่ดีนะคะ ช่วงนี้พวกหนูสองคนก็หยุดช่วงโควิดก็ประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะ ก็มาก็คอมเมนต์หรือว่ากด เขาเรียกว่าอะไรหยุดใช่ไหมกดจุดๆให้หน่อยนะคะ เพราะว่าจะได้รู้ว่ามีคนเข้ามา ด้วย หนูอายุเท่าไหร่ก็อายุสิบห้า น้องอายุเท่าไหร่คะน้องฟ้า สิบสองกับสิบห้าค่ะ หนู อยู่มสาม อยู่น้องคนนี้อยู่ปหกนะคะ
เฟซบุ๊กยูทูบแล้ว
ก็ช่วงนี้ก็โควิดเนาะบางคนก็แบบ ไม่ค่อยจะมีตังค์นะคะทุกคนก็เป็นเรื่องธรรมดา นะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพเนาะอย่าลืมใส่แมส เจลแอลกอฮอล์
เว้นระยะห่าง
สองเมตรเนี่ยค่ะช่วงนี้โควิดนะคะทุกคน
อย่าลืมวิตามินซ
ก็อย่าลืมวิตามินซีอียากรู้นะคะว่าวิตามินซีรสชาติมันเป็นยังไงหรือว่ามันเป็นยังไง คอมเมนต์มาเลยสั่งมาเลย หนึ่งกล่องนะคะมีทั้งหมดแปดสิบเม็ดตัวเม็ดสามถึงห้าบาท ไปคูณๆกันเอาเนอะ นี่นะคะส่วนเจลแอลกอฮอล์ ยกสูงๆอันนั้นใกล้ไปใกล้ไปถอยหน่อยถอยหน่อย อันนี้นะคะเราจะนำให้ดูเลยว่ามันมีทั้งหมดกี่ขวด หนึ่งสองสามหกขวด
หนึ่งสอง หก
ราคาสมาชิกก็สองร้อยแปดสิบสามบาทนะคะ ก็ก็ครั้งแรกเนาะแต่ว่ามันหอมจริงๆนะทุกคน ไม่ได้โมก็ใช้ใช้มันแล้วนะ ใช่ไหม
ยังไม่
ทำไมไม่ได้ใช้หรอดูเลย เราจะใช้ให้ดูด้วยนะคะทุกคนมาฟ้าแบมือมา
โอ้
จะให้น้องบอกว่ามันหอมหรือไม่หอมอย่าโกหกนะคะ
เก่งจริงๆ บังคับกันใช่ไหม
นี่นะคะ ถูค่ะ นี่ก็ถูด้วย หอมไหม
หอมหอม แบบ
ขวดหนึ่งในราคาหกสิบบาทเท่านั้นเอง จริงๆมันหอมจริงๆนะทุกคนวิตามินซี นี่นะคะ ล้างพิษได้จริงๆ
เดี๋ยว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  ซ้ำแล้ว
เราต้องบอกสรรพคุณเขาสิ นี่นะคะ คุณเจอที่ไหนเนาะเราขีบปุ๊บปุ๊บปีนเจอฝุ่นละอองเนาะนี่ตัวนี้ช่วยได้เลยบอกตรง ตาเราสดชื่นจนตื่นเลยทุกคน หอมมากๆไม่ซื้อไม่ไม่รู้แล้วนะเนี่ย จริงๆนะคะทุกคน อ๋อเข้ามานะคะทุกคนค่ะเข้ามาเยอะมาดูแป๊บเดียวไม่นานแน่นอนขอเวลาสามชั่วโมงนานเกินไปใช่ไหม
ถามไปเลย
เอาชั่วโมงเดียวพอ ใช่ไหมคะ อ่า ทุกคนสนใจเราพออย่าเพิ่งหายไปไหนนะจ๊ะ ก็อยากถามอะไรก็ถามได้อายุประมาณเท่านี้ก็รู้ๆกัน
ถามอะไรบางทีก็ไม่รู้เรื่องอยู่ไปบาง
ใช่ก็จะมูมูปลาปลาไปก่อน
มึนมึน งูงูปะปะ
เยอะๆตรงไหนแค่อุ้ยทุกคนมันหกคนแล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้ หอม
ทุกคนกำลังส่ง
หอมมากเลย
ทุกคนกำลังสงสัยว่าดิฉันเราสองคนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่เอเจนซี่หนองแขมนะคะว่างๆก็แวะมาได้เนาะ หอมมากจริงๆนะคะก็ ถ้าใครสนเนาะก็มาสั่งซื้อได้ที่นี่ที่เอเจนซี่หนองแขมก็เราก็จะเห็นเราที่ที่ไหนวะที่นี่ประมาณตอนเที่ยงตอนเที่ยงถ้าจะเห็นน้องเทียนก็ตอนเที่ยงนะคะถ้าจะเห็นน้องฟ้าก็ประมาณสักบ่ายโมง
เอ็ม
ถ้ายังเห็นพร้อมกัน
เขาตื่นสายค่ะเขาตื่นสาย
ถ้ายังเห็นพร้อมกันก็บ่ายโมงเลยนะคะมาตอนบ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายสองได้นะคะเมนมาเลยจ้า
เห็นคอมเมนต์อยู่สองคนเองจ้า
ใช่ ขอบคุณมากขอบคุณค่ะอาจารย์ อาจารย์ Nant Srisuwan นะคะแล้วก็ อ่านไม่ออก เพราะว่าเป็นภาษาพม่านั่นเอง ก็ขอบคุณนะคะ ก็ขอบคุณที่ที่เข้ามาดูเนาะ อย่าลืมป้องกันด้วยวิตามินซี แล้วก็
ก็
เจลแอลกอฮอล์
เจลแอลกอฮอ ล์
แล้วก็ยาสีฟันด้วยนะคะ เอากำหัว
เกี่ยวอะไร
ก็เรา
แต่มันไม่น่ากลัวหรอก
ใช่ไหม
แต่คนเราคนกันเองอ่ะน่ากลัว
ใช่ เอาจริงๆนะคะทุกคน ผีเนี่ยมันไม่น่ากลัวนะคะ เราคนนี่แหละ
คนเราคนกันเองนี่แหละน่ากลัว
น่ากลัว เพราะว่ามันชอบแต่งตัว ผี
ไม่จริง
ๆไม่เกี่ยว ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนลบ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 
ไม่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  คือ อะไรวะลืม คือจิตใจคนเรามันต่างกัน มันจะมีอยู่สองบุคลิกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ระหว่างคนดีกับคนไม่ดี
ใช่ เนาะผู้หญิงเราต้องอย่าลืมดูแลตัวเองดีๆด้วยนะทุกคน ก็
ใช่
จะมาพูดสุเรียนนะคะ ก็ วนมาที่สุเรียนแล้วสุเรียนเนี่ย
เมื่อกี้นอกเรื่องกันใช่ไหม
อืมใช่นอกเรื่องไปโคตรนานเลย
นอกเรื่อง
นอกเรื่องไปนานนานเลย ตอนนี้เหลือแค่สองคนเองมาดูเนี่ย
นานตรงไหน
นานสิเนี่ยมันทำไม่ยากนะคะ มันทำง่ายๆ แต่ขอให้เราว่าเรามีจิตที่จะรักสุเรียนหรือว่าไม่รักก็ตามเนาะ คน
อุ้ยตอนนี้สี่คนแล้ว
โอ้ยขอบคุณค่ะ ก็ใครที่รักสุเรียนก็ให้ทำเต็มที่เนาะ สู้เต็มที่ เราจะเจอวิ- วิกฤตอะไรนี้ก็ผ่านผ่านผ่านไปได้นะคะทุกคน ก็ โควิดนี่เขาเรียกว่าเรื่องจิตๆนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติของวัฏจักรเนาะ
จิบจิบแต่ตอนนี้คนตายไปหลายคนแล้วนะ
ใช่ แค่ ที่ประเทศไทยเราเนี่ยตายแค่หกสิบ หกสิบ หกสิบสามคนเท่านั้นเอง ติดเชื้อ
แต่ประเทศอื่นอะ
โอ้ ประเทศอื่นอย่าไปพูดเลยค่ะ ติดเป็นตายเป็นแสนๆเนาะ ก็เอาจริงๆนะว่าประเทศเราอ่ะ เขาดูแลดีเนาะ ดีแล้วก็ของกินเราก็ดี บรรยากาศเราก็ดีเนาะ แล้วไอ้บรรยากาศเรามาเจอฤดูหนาว ฤดูหนาว ฤดูฝน ฤดูร้อนนะคะทุกคน
ระวังไข้เลือดออกกันด้วย
ใช่ ไข้เลือดออกนะคะอย่าลืม
ฝุ่นพี เอ็ม สองจุดห้า
ใช่
ด้วย
ถ้าเจอ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่าลืมตัวนี้ กินแล้วดีจริงๆ ไม่ได้โม้
ออกออกไปไหนมาไหนก็ใส่แมส
ใช่ ใส่แมสด้วยนะคะ แมสนี่ประจำตัวไว้เลย หรือว่าผูกคอไว้เลยก็ยังดี ใช่นะ
ไว้ใต้ค่ะ
ไว้ใต้คาง เอาจริงๆนะ อย่าไว้ใต้คางอย่างนี้
เพราะเดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันจะอะไรนะเหนื่อย
เอาจริงเอาจริงๆนะทุกคน
อยากรู้
อย่าไว้อย่างนี้ เพราะว่ามันไม่ดีนะคะ มันไม่ดีต่อสุขภาพเรา เวลาจะใส่แมสอะ ใส่แมสอย่างนี้นะคะ ใส่แมส เวลาใส่แมส ใส่แมสอย่างนี้ ถอด ถอดอย่างนี้ไปเลย อย่าไปวางไว้ใต้คาน ใต้คางใต้คางของเรา
ใต้คาง คาง
เพราะว่ามัน
ใต้
มัน มัน เอาง่ายๆมัน มัน มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็ใครที่ ฟังอยู่เนาะก็ขอบคุณนะคะ ก็พวกหนูสองคนก็เป็นเด็กที่หนูก็เข้าคอร์สเกี่ยวกับสุเรียนมาก่อนเนาะก็จะได้เกี่ยวกับการชวนคน การเข้าหาคนตอนไอ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชวนคนไม่ใช่ชนคน
ชวนก็ชวน
จะไปหา จะไปหาเรื่องเขาเหรอชนคนคนเนี่ย
ไม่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 เราไม่หาเรื่องใครนะคะคุณการทำสื่อเรียนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลย ขอแค่เรามีใจกล้าก็พอ ถ้าเราใจกล้านี่อะไรก็ผ่านไม่ได้นะ
หิวอ่ะ
น้องฟ้าหิวแล้วค่ะทุกคน ใครมีอะไรกินก็คอมเมนต์มา
โอ้ย
กับน้องเทียนกับน้องฟ้านี่ตลกทั้งวันค่ะ วิธีเข้าไปบอกเขาชวนมาที่เอเจนซี่
แล้วก็บอกว่าเรา
เรา เราบอก
อะไรนะ บอกอะไรนะสินค้าไอ้พวกนี้ที่มีสรรพคุณต่อร่างกาย
เออสินค้าที่มันดีต่อสรรพคุณต่อร่างกายแล้วก็ชวนเขามานี่ ถ้าเราชวนเขาไม่ได้ให้โทรเอาเนาะ โทรเอาบอกว่าจะโทรแบบไหนล่ะ โทรแบบเทาๆ ดำๆขาวๆ
โทอันมันโทนสีต่าง
นั่นแหละ ถ้าโทนขาวๆนี่ก็คือบอกว่าเรามาทำสุเรียนแล้วของมันดีจริงๆ ก็ชวนเขามา แต่ถ้าถ้าเป็นโทนเทาๆก็จะเอาเอามาเออจะไปแมคโครโลตัสเซเว่นไปนู่นนี่นั่นแล้วก็มาแวะที่สุเรียนนะคะ หรือว่าจะดำๆก็ ถ้าเขาชอบอะไรก็บอกเขาว่า เออ มาเที่ยวกันเถอะไปไปผับกันไม่ไปหรอกเอาไปก็ไปไปผับนะคะ ทุกคนไปไปกินเหล้าเนาะ
เฮ้ยพี่ ไปผับ
เอาถ้าบางคนมันชอบไปไปนะคะ ทุกคนถ้าบาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไปไอไปผับยังไม่เท่าไหร่ไปกินเหล้าอ่ะมันไม่ดีต่อสุขสุขภาพร่างกาย
อะไร เราไม่ต้องไปชวนเขากินเหล้าค่ะ มาชวนเขากินโส
กาแฟโสโกโก้
ใช่ใช่โกโก้ ของเรามันมีใช่นมพีนั่นแหละ
นูฟีนเวกิเออแล้วอะไรต่อนะ
มา นั่นแหละ เอามาชวนเขามากินที่นี่ แล้วบอกว่ามันมีจริงๆ หลอกเขา นะคะ
อย่าหลอกเขาต้องบอกเขา
วิธีการหลอก อ่ามาถามถึงแผนรายได้ บอกเลย
แล้วทำไมตอนนี้มันเพิ่มขึ้นลดขึ้นเอ้ยลดลงเพิ่มขึ้นลด
อ๋อเพิ่มขึ้นทุกคนใครนี้
ไม่รู้จัก อะไร
ก็ขอบคุณนะคะที่มา
อะไรเหรอ
ที่มาเก่งมากเลยนะน้องๆค่ะขอบคุณค่ะยังเรียนไม่สุดเรียนให้สุดๆอีกไม่สุดเลย
อ๋อ มันมีกี่คนนะเนี่ย มันมีแค่นี
ขอบคุณนะคะ ก็เอาแค่นั้นนั่นแหละ
้
อ่ะค่ะก็
ห้าคน
พวกหนูก็มีความรู้เกี่ยวกับซีเรียนไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็ ก็ถ้าสงสัยอะไรก็จะมาถามเนาะ ถ้าถ้า
เหมือนมีข้อความเพิ่มมานะ
ยาวไปยาวไปอยากฟังคนเก่ง <laughs>
เก่งจัง
ก็ ถ้าชวนแบบขาวๆเนาะขาวๆชวนแบบไหนคะน้องฟ้า
ข
น้องฟ้ายังไม่รู้นะคะทุกคน ก็ยังน้องเทียนหอมนี่จะบอกน้องฟ้าให้ฟังเนาะ ถ้าชวนแบบขาวๆ ถ้าชวนแบบขาวๆนี่ ก็พูดเกี่ยวกับไปเลยว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่
หอมค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวซีให้พูดให้จบก่อนเอ้ยผมไม่พูดไม่จบเลย
เขาตอบ
อ่ะไม่เป็นไรค่ะ คนเราต้องให้อภัยกันได้นะคะทุกคนเอาละค่ะยังพูดไม่จบเลยค่ะ แบบเขาถาม <laughs> มันติดขัด มันติดขัด <coughs>
จะพูดว่าอะไร
ชวนแบบขาวๆนะคะทุกคน
ชวนแบบขาวๆ
ขาวๆอะค่ะ ขาวแบบสะอาดกี้กี้ใส่เสื้อสีขาวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ขาวๆเนี่ยขาวแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยขาวอย่างเงี้ยนะเออขาวอย่างเงี้ยแหละ
เนี่ยนี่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 สีขาว ขาวขาว
อ่าถ้าชวนแบบขาวๆเนาะก็บอกไปเลยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ทำเกี่ยวกับทุเรียนบอกให้เขามาชวนเออของสินค้ามันดีจริงๆนะเอ้ยลงไหมล่ะลงมาทำธุรกิจมัน พูดไปเลย
ชวนแบบใสสะอาด
แบบใสสะอาดแต่ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยไม่เอาว่ะไม่อยากทำว่ะมันดีจริงเหรอ
ลากเข้ามา
อย่าลากกูมาค่ะ แล้วอย่าไปกระเตะเขาอย่ากระทืบเขาไม่เอา
ก็ ก็ อย่าไปกระเตะคืออะไรคะ
ก็คล้ายๆกระทืบนั่นแหละ ไม่เอานะคะถ้าเราก็ชวนมันมีสามวิธีแบบขาวๆอ่ะมันไปไหนเราก็ขึ้นไปข้างบนเลยว่าเออ ถ้าเราชวนแบบขาวๆเขาไปแล้วเขาไม่มา ชวนแบบเทาๆไปเลย เทาๆก็อ้อมว่าเอ้ยมันมีธุรกิจตัวหนึ่งนะ มันมันได้เงินจริงๆนะสองสามสองสามหมื่นน่ะลองมาลองมาฟังกันไหม เรามาจี้กันไหม
ขอบคุณค่ะ อ่ะพี่เอาไปก่อนเลย
ทุกคน ถ้าสนยังพูดไม่จบเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ เราก็พูดแบบเทาๆไปแล้วเนาะเทาๆก็ชวนแบบอ้อมๆไม่ต้องบอกตามไม่ต้องบอกตามตามตรงว่าเรากำลังทำอะไรอยู่หรือว่าเราต้องการทำอะไร เราจะชวนเขาแบบไม่จริงจังแบบอ้อมๆว่าเออมา มาเที่ยวกันไหม มาเที่ยวเล่นแล้วก็แวะแวะมาที่สุเรียนหน่อยว่าเออมาทำธุระแป๊บหนึ่งอย่างนี้ถ้าเขาไม่มาเขาดื้อมากไม่ไปไม่ไปไม่ไป อย่าเตะเขาค่ะ เราถ้าเขาไม่มา เราแบบ ดำๆไป ดำๆก็ชวนว่า ถ้าคนไหนชอบกินแบบ อยากเที่ยวบอกเขาว่าเฮ้ย
อยากรู้อะไร คอมเมนต์มาค่ะแต่เราจะตอบอันเฉพาะที่เรารู้นะคะเพราะว่าบางอันเราไม่รู้ แล้ว ถ้าคนไหนไลฟ์สดคนในสุเรียนเราเนี่ยสุเรียนหนองคนในสุเรียนหนองแขมอะ ไลฟ์สดก็ไปถามเขาได้นะคะ ถ้าบางอันเรารู้นะเราตอบได้นะ
ถ้าบางอันหนูสองคนรู้ก็จะตอบนะคะ เพราะว่าหนูก็เพิ่งมาทำเนาะ ไม่ได้ได้ไม่กี่เดือนเองเนาะทุกคนทุกคนอย่าดูใต้ล่างเลย เพราะเรานั่งไม่เรียบร้อยนะคะทุกคน
หนูนั่งเรียบร้อยแต่พี่อะความเกือบเลย
อ๋ออีกนิดเดียวเลย ทุกคนค่ะเมื่อกี้ตัดทิ้งไปนะคะ เพราะมันมันไม่ใช่เนาะ
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว ก็ใครที่สงสัยอันไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวฟังแบบ
โอเค
น่ารัก
ค่ะเพื่อนค่ะใช่น่ารักค่ะป้ามวน <laughs> ก็ถ้าใครว่างๆเนาะสามารถมาที่เอเจนซี่หนองแขมได้เนาะ อืม ก็ถ้ามาเนาะก็จะเห็นหนู ประมาณประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าๆก็จะเห็นหนู ไม่รู้ว่าหนูจะมาลุคไหนอะ แบบหัวยุ่งยุ่งหัวเรียบร้อย ขอบคุณค่ะ ทุกคนซ่อมมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ ใครที่หิวข้าวเนาะ สามารถ ดูน้องฟ้ากินได้นะคะ น้ำลายก็จะสอไปได้กินดีๆค่ะเดี๋ยวสำลักเส้นเนาะทุกคน อ้าวคนหายเฉยเลยอ่ะน้องฟ้ากินแล้วนะ ทุกคนคะตอนนี้ อย่าเพิ่งหายสิคะทุกคน แค่สามคนเอง
สองคนก็ยังดีกว่าไม่มีใครดู
ทำไมไม่ใครดู เสียน้ำตาแน่เลยค่ะ ก็ ยังยังยังไม่กิน
ระวังกินหมดนะ
เออกินไม่หมดแล้วมีเยอะแยะนะ
เออ
ถ้าคนไหนเนาะ เพจนี้ของทุเรียนนะคะ ไม่ได้มาขายขนม ไม่ได้มาขายเสื้อผ้า ไม่ได้มาขายกุ้ง จะมาขายของสุเรียนค่ะ ของก็มี นี่ก็มี ถ้าใครนะ เอาจริงๆนะ ของตามตลาดนี่ เวลาเวลาเราถูมือใช่ไหมทุกคน ถูมืออย่างเงี้ย ถูปุ๊บใช่ไหมมือมันจะลอกใช่ไหม
มือมันจะเหนียว
เหนียวแล้วก็มันจะลอกโคตรเหม็นเลย แต่อันนี้นะ
แต่ของทุเรียนอ่ะ
โคตรหอมเลย
หอมไม่เหนียวด้วย
เอาไปทาหน้าด้วยไม่แพ้ด้วยนะทุกคน
อร่อย
ถ้าใครใช้แล้วมือลอกนะ จะให้มาเตะถึงที่เลย
เฮ้ยน่ารัก
โอ้ยขอบคุณค่ะ ถ้าใครใช้แล้วมือลอกนะ ให้มาเตะเลย
เฮ้ยพี่หนูไม่เกี่ยวนะ
พูดเล่น สุดยอดมากเลยหลานรักของอาร์ติโอ้ยค่ะคุณค่ะ
หนูไม่
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของครูนันด้วยนะคะ